สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าจังหวัดนครราชสีมาของเรา มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมือง เป็นสถานที่รวมตัวของคนรักสุขภาพ มีกิจกรรมกีฬามากมาย เพื่อสุขภาพที่ดีของเราไปออกกำลังกายกันเดิ้งปะไร การปั่นจักรยานในบุ่งตาหลัวมีทั้งการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและความผ่อนคลาย ซึ่งการปั่นจักรยานช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและหัวใจ เสริมสร้างเซลล์สมองในด้านความทรงจำ ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น และมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ที่บุ่งตาหลัวมีเลนสำหรับการวิ่งโดยเฉพาะที่มีความยาวกว่า สาม กิโลเมตร มีผู้คนหลายช่วงวัยมาวิ่งเป็นจำนวนมาก การวิ่งในท่าที่ถูกต้องช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เผาผลาญไขมันได้ดี ช่วยในการลดภาวะไขมันอุดตันเส้นเลือด โรคหลอดเลือดหัวใจ ความดันโลหิต และกระตุ้นการทำงานของสมองด้วยค่ะ บุ่งตาหลัวยังมีโซนที่จัดไว้สำหรับการเต้นแอโรบิก ซึ่งมีผู้คนหลายช่วงวัยมาร่วมเต้น แอโรบิกช่วยในการฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกายตามจังหวะ ทำให้หัวใจและระบบการไหลเวียนเลือดแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ บุ่งตาหลัวยังมีพื้นที่อีกมากมายที่เราสามารถเล่นกีฬาได้ อย่างเช่น แบดมินตัน เราสามารถนำอุปกรณ์กีฬามาเองและเล่นในพื้นที่ที่เหมาะสมได้ นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด ในบุ่งตะหลัวนั้นมีทั้งการวาดภาพระบายสี การปั่นเรือเป็ด หรือแม้แต่การนั่งเล่นชมวิวก็มีให้ทุกคนได้เลือกสรรกันตามอัธยาศัยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยให้เราได้ทำกันไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพระบายสี การปั่นเรือเป็ดหรือจะนั่งปิกนิกชิลๆก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่มาออกกำลังกายเป็นประจำดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยมีวิถีชีวิตของคนรักสุขภาพเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่า
คุณลุงชื่ออะไรคะ
พันโทอัมพรนาสะอ้านครับ
ค่ะปกติคุณลุงมาออกกำลังกายที่นี่บ่อยไหมคะ
มาอาทิตย์หนึ่งมาหกวัน
ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
ค่ะแปลว่าบ่อยมากเลยนะคะ
ก็ ถ้าไม่ติดธุระก็มาตลอด
ค่ะแล้วการมาออกกำลังกายที่นี่เนี่ยส่งเสริมสุขภาพของคุณลุงยังไงคะ
ก็ คนเราเนาะถ้าพูดตามภาษาทางหมอก็สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ก็มาทำตัวเองทำเอง สุขภาพเราถ้าทำเองได้
ค่ะ
ส่งเสริมตัวเองนั่นแหละอยากให้อยู่กับลูกกับลูกกับหลานนานๆนะ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้คนมาออกกำลังกายที่นี่เยอะๆไหมคะ
ก็อยากให้มาว่างๆก็มาได้นิดละหน่อยก็ยังดีออกกำลังกายก่อนนี้ได้บรรยากาศด้วยอากาศด้วย
ค่ะ
ได้หลายอย่างได้เพื่อนด้วย
ค่ะ
นะถ้ามาตรงนี้จะมีความสุขที่สุด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะที่พวกหนูอยากให้พี่แนะนำคนที่รักสุขภาพที่อยากออกกำลังกายที่บุ่งตาห
ครับ เอ่อครับผมสำสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือ คนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ผมอยากจะเชิญชวนมาออกกำลังกาย หรือมาปั่นจักรยานก็ได้ครับ มาวิ่งมาเดินที่สวนน้ำบุ่งตะหลัวแห่งนี้ได้ครับ เอ่อสำหรับเรื่องความปลอดภัยนั้นไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องห่วงครับ มีพวกผมคอยกำกับดูแลอยู่ตลอดครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของบุ่งตาหลัวนะคะ ที่เราอยากจะนำเสนอให้คนที่รักสุขภาพนะคะ ได้รู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีกีฬาแล้วก็กิจกรรมอะไรนะคะ ให้ทำบ้างค่ะ
ค่ะก็ที่นี่นะคะเปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มเลยค่ะแถมยังมีบริการที่จอดรถอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาไม่รู้จะไปไหนหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถแวะมาออกกำลังกายที่นี่ได้ค่ะรับรองว่าจะได้สุขภาพและได้มิตรภาพไปเต็มๆเลยละค่ะ
และมาเจอกับเราสองคนที่บุ่งตะหลัวนะคะ บ๊ายบาย
การออกกำลังกายนั้นมีมานานจนก่อเกิดเป็นวัฒนธรรม เนื่องจากการมาออกกำลังกายที่บุ่งตะหลัว เป็นสิ่งที่ให้ทั้งความสะดวกและมีกีฬาหลากหลาย ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนให้ความใส่ใจกับสุขภาพกันมากขึ้น วัฒนธรรมในการออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ไม่เพียงกลายเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบ แต่แพร่หลายในหมู่ชาวโคราชที่รักสุขภาพ และเลือกที่จะมาออกกำลังกายที่นี่ จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ